มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ รมว.นฤมลกระชับสัมพันธ์ไทย ไอแฟค เสริมแกร่งสำนักงานภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกยืนยันไทยพร้อมสนับสนุนเต็มที่เพื่อยกระดับเกษตรกรรมให้เข้มแข็งมั่นคง ศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้อนรับนายโดนัลด์บราวน์ผู้ช่วยรองประธานฝ่ายบริหารโครงการกองทุนระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาเกษตรกรรมหรือ ไอแฟค เพื่อเป็นการหารือแนวทางการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับ ไอแฟค ในการลงนามความตกลงเป็นประเทศเจ้าภาพเพื่อจัดตั้งสำนักงาน ไอแฟค ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกซึ่งได้ย้ายที่ทำการจากกรุงโรมประเทศอิตาลีมายังอาคารสหประชาชาติกรุงเทพและดำเนินการเรื่องของอย่างเป็นทางการในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ช่วงต้นปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เน้นย้ำถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับ ไอแฟค เพื่อให้เกิดผลลัพธ์เชิงรูปธรรมโดย ไอแฟค อยู่ระหว่างการจัดทำเอกสารข้อเสนอเชิงยุทธศาสตร์ระดับประเทศซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือของไทยกับ ไอแฟค ในระยะที่สองที่จะมุ่งเน้นประเด็นความสำคัญภาคการเกษตรโดยเฉพาะในการควบคุมโรคระบาดข้ามพรมแดนในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงภายใต้แนวคิด One Health ซึ่งอยู่ภายใต้ภารกิจของกรมปศุสัตว์ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมให้การสนับสนุนโครงการอย่างเต็มที่ โดย ไอแฟค จะสนับสนุนงบประมาณในรูปแบบทุนภูมิภาคครอบคลุมประเทศไทยลาวและกัมพูชา จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว